อ่ะคาบที่แล้วเนี่ยครูได้สั่งการบ้านหรือเปล่าไม่มีค่ะครูออนไม่มีหรือไม่ได้ทำอ่ะมะนาวอุ๊ย อย่าพูดเลยมั่วๆสิตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ตั้งใจเรียนนี่มะนาวนี่เธอกำลังโกหกครูออนอยู่นะระวังบาปจะกินหัวเอาล่ะตอนที่ครูออนสั่งการบ้านเนี่ยเราก็ถ่ายเอาไว้ด้วยนะอยากดูไหมล่ะ เปิดหนังสือไปหน้าที่25นะคะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำตั้งแต่ข้อ1ถึง 1,000 ใครไม่ส่งภายในวันจันทร์เนี่ย โดนตบหน้าทุกกรณีค่ะเลิกชั้นเรียนได้ นี่แหละค่ะครูออนทีเนี้ยรู้หรือยังว่าใครที่โกหกคนโกหกเนี่ยก็สมควรได้รับบทลงโทษเอาหน้าเธอมาตบสิ ขอโทษค่ะอ้าวไม่ขอโทษเราเหรอ มะนาว ขอโทษเพื่อนด้วยจ้ะเดี๋ยวนะคะครูออน โทษ เอาไงกับอีนี่ดีวะมันชักจะน่ารำคาญขึ้นทุกวันแล้วนะทางเดียวเลยนะมึง มึงต้องทำให้มันหายไปจากโลกนี้ จะทำอะไรเนี่ยก็คิดให้ดีนะ ยายนั่นน่ะมันร้ายกว่าที่พวกเธอคิดไว้เยอะเลยร้ายแค่ไหนเนี่ยถ้าตายก็จบแล้วหรือเปล่าก็แล้วแต่พวกเธอนะถือว่าเราเตือนละเก็บความหวังดีของเธอไว้เถอะถ้าโยนลงมาจากชั้น7เนี่ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ช่วยไม่ได้นะเพื่อนรัก เธอหาเหาใส่หัวเองอะ ลาก่อนนะ หวัดดีมะนาว การบ้านเสร็จยังอ่ะขอนั่งด้วยนะ แกตายไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะทำหน้าอย่างกับเจอผี จะรีบไปไหนอ่ะ